คนงามเฮ็ดหยังน้อคนงาม
คนงาม
<laughs> คนงามเฮ็ดหยังนี่บอกเพิ่นแหน่
เก็บ เก็บกากข้าวจ้า เก็บกากข้าวสี
ไปสีมาแล้ว
สีข้าวใหม่มาแล้วมาเก็บ้กาก
โอ เวลาเฮานึ่งเฮาบ่ต้องมานั่งเฮ็ดอีกนี่เด้พี่น้องนี่เด้อันนี้เอาถิ่มอันนี้เอาถิ่มเห็นบ่นั่น
แม่นค่ะแม่นเด้เด้ปวดเอาถิ่มแม่น
เอาไว้ถ่ายไก่
เอาไว้ตาให้ไก่
อ๋อมันอยู่ในนี่ติ
จ้า จ้าเก็บแล้วมันก็งามอันนี้แล้วแล้ว
อันนี้แล้วแล้วติเนี่ย อันนี้เหรอ
อันนี้ก็แล้วแล้ว
อันนี้ข้าวเจ้า
แม่น
โอ้ข้าวข้าวใหม่คือกัน
จั่งซี้ล่ะ จ้าข้าวใหม่มาเอาข้าวใหม่หอมๆไปกินเด้อ
นี่ก็ข้าวใหม่
จ้า
โอ
เพิ่น้สีให้มันเป็นข้าวกล้อง เพิ่นเลยบ่กัดหลาย
อืมมักมักแบบนี้อ๋อมักแบบนี้มักแบบนี้
มักจั่งซี้จ้ามักจั่งซี้แม่น จ้า
นี่แหละพี่น้อง
มันจั่งมีวิตามินหลาย
โอ้เสื้อสีหนึ่งเสื้อสีมันอยู่ในกล่องมันมันหลายขั้นตอนแท้
แม่นโอ้ย หลายขั้นตอนตั่ว
<laughs> หลายขั้นตอนคักเด้
จ้า เป็นซี้ล่ะบ้านเรา
โอ้นี่แหละพี่พี่น้องวิถีชีวิตบ้านตุข่อยมึงดู
จ้านี่ตั่วข้าว
โอ้เม็ดงามเนาะ
งามตั่วค่ะ งาม ข้าวเม็ดงามงาม
และ ซ้ำนี่ถุงเนี่ยได้พอเดือนบ่กินนี่
บ่ล่ะ
เอ้า
มันหลายคนจ้า มันหลายคน
อ๋อ ไปวัดไปว่าไปนั่นโน่นนี่แน่อ๋อมันหลายคน
จ้าแม่น มันหลายคน
อืม อันนี้ก็โดนๆค่อยหุงแต่ข้าวเจ้าเนี่ย
หุงค่อยหุง
ป๊า
เจ้าใหม่เม็ดงามงาม
ด แต่บ่บ่เป็นบ่เป็นมะลิแม่นบ่เป็นข้าวเจ้าแดงข้าวเจ้าแข็ง
ก็ก็ข้าวเจ้ามะลิอันสิบห้านั่นแหม ข้าวเจ้าดอนั่นแหม
โอ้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 นี่ข่อย
เจ้ามะลินี่
มะมะลิมันหุงยากตัว ทุกข่อยก็บ่มักกินทุกข่อยมักกินข้าวเจ้าแดงแข็งๆแหม
โอ้ย
อืม
มันก็แซ่บคนละมักคนละอย่างเนาะ
แม่นแม่นข้าวเจ้าถ้าข้าวเจ้ามะลิเวลามาต้มกินข้าวต้มหอมหอม
จ้า มันมันหุงแล้วมันขึ้นน้ำ
โอ
อันนี้มะลิมันอ่อน
้
มันเป็นนุ่มนุ่มเหนียวเหนียว
โอ้เช้าขึ้นมาดูมันหลายบ่กากมัน
หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่
โอ
เพิ่น้สีให้เป็นข้าวกล้องมันก็เลยมี
อ
มีกาก
ื ม
มันก็เลยออกนี่เขียวเขียวแดงแดง เพราะว่ามักข้าวกล้อง
โอ้เนี่ยพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้า มักข้าวกล้อง
อันนี้เออนี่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 คือกากมัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักขาวขาวเพิ่นก็กัดออกขาวขาว
อื ม ติ
อันนี้ให้ ให้บ่ให้เพิ่นกัดหลาย
โอ
มันก็เล้ยมีเขียวเขียวนำ
นี่นะ
จ้า มัน
อืม
ผู้ลางคนก็มักขาวขาวกัดออก
เออ
อันนี้บ่ให้
เวลาเราไปไปเอาไปแช่แล้วมานึ่งก็คือบ่ต้องมาเฮ็ดอิหยังอีกเนาะ
แม่นค่ะล้างแล้วก็แช่แล้วก็
โอ้ ล้างแล้วแช่นึ่งกินเลยบัดนี้
นึ่งกินเลย
คันเราบ่เก็บจั่งซี้เวลามากินต้องมานั่งเอาออกทีละอันเนาะแต่สมัยแต่กี้เดะเนาะ
นั่งเอาออกแล้ว จ้ะ ยำถือกากข้าวมันก็
โอ๊ยเซาเลยแหล้ว
กินข้าวกับลาบงัวก็บ่แซ่บเดะคันจับถือกาก
เนาะ เซาเซาเซาเลย คุเที่ยจับขึ้นมาจากกล่องสิเอามาหาอีกเที่ยหนึ่งเดะ เดี๋ยวนี้บ่ต้องแล้วเนาะ
แม่นค่ะ บ่ล่ะ เราเก็บออกแล้วค่ะ เก็บออกแล้ว
<laughs> โอ้ มันหลายขั้นตอนแท้ โอ๊ย
แม่น หลายขั้นตอน
สั่วสิได้กินเนาะพี่น้องเว้ย
เออ พ่อแม่พาเฮ็ดเราก็เฮ็ดนำเพิ่นจ้าจ้า
พ่อแม่พาเฮ็ด สั่วสิหว่าน สั่วสิดำ สั่วสิเป็นกล้า
แม่น
สั่วสิเป็นข้าว สั่วสิมาสี สั่วสิมานึ่งใส่กล่องเนี่ยพี่น้องเอ้ย
จ้า
ดูดิ ไม่ธรรมดา
พวก
ป๊าด เม็ดงามเนาะ
จ้า
ละได้หลายบ่ปีนี้
ปีนี้ก็ได้ห้าสิบหกสิบอยู่ พอได้กินอยู
ห้าสิบหกสิบถุง
่ จ้า เพราะว่า
บัดนี้ได้จักปีนี่
โอ๊ย ก็กินปี ปีต่อปีนี่ล่ะจ้า
ปีต่อปี คันมันบ่เบิด เราได้ข้าวใหม่เราก็ไปขายซะ
ได้
อ๋อ สิเป็นแบบนี้
แม่น
อ๋อ นี่พี่น้อง คนงามประจำบ้านตุข่อยเด้อนี่ ไม่ธรรมดาเด้อนี่
เออ
ไม่ธรรมดา